มานไราสุดวันนี้เราไปทายคลิปกันเลยมาไลสุดยุงง่งงันเนาะตาเมื่อนี้คือเป็นสามซันอะตาสันตาหลาสันแหงนเนข้ามาไหมมื่อนี้มาไล่กับดับบี้อะบี้หากระลุงเฮียนมาทุกคนฮับดับบี้มาเมื่อกี้เนาะตอนนี้ยุ่งทำกันสองคนแม่เอาไปตลาดแอนนิงกันยังบบมาเจ้าเฮียนซำ ไล่เลยไลกับตับบี้แทนน้องบี้เนาะอืมไปซื้อขนมมากินซาวเ่ยกินขนมเลยวันนี้วันนี้ค่าดำตาลไะซื้มอมืออืนพุ่นกินหลายอุ้ยมีคนเข้ามาเบิ้งซีคนแล้วสบายดีกันเด้อทุกคนทักทายสบายดีกันเด้อเพราะว่าจะไล์แป๊บเดียวเนาะมอนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเวียกแล <c oughs> ้วเดี๋ยวก็ไปนึ่งข้าวแล้วทุกคนแรงแล้วเนาะ ว่าจะลายตอนสวยแล้วเลยแบบเมือ่อยหนาอยากนอนได้เป็นบบ <laughs> <laughs> ได้ไผ่เข้ามากาอย่าลืมทักทายสบายดีกันในเด้อทุกคน <c oughs> ยัวงว่ามีไผ่เข้ามาบึง้งลฟยสดในมือนี้แน่ <c oughs> นี่ตุ๊กตามิกีหนาดำขนาดเลย <c oughs> บได้แบบบได้ซักมันได้ประมาณ สี่ห้าเดือนอโอ้โหโคตรด,ดนแลาเบิ้งหน้านองหน้านองดำมากทักทายสบายดีเด้อทุกคนสบายดีเจ้า หน้าพิงกี้คือคนยักนอนแหละคือคนป่วยเลย <c oughs> นอพี่เนาะตาเอื้อยเป๊ะๆแบบนี้ตาเอื้อคือว่าใหญ่ยยเป๊ะๆแค่คือคนตาตุ้บเลยเ <c oughs> พราะว่ามือหวานให้ <c oughs> <c oughs> อยากกินเค้กนะเมื่อไหร่ซิฮอลนเกิดเดบ,บ้วะ <c oughs> เดือนเดบ,บ้ มันเกิดบี้เดือนไหนบอกมันเกิดบี้เดือนไหนตาแม,ม่เดือนเก้าอ่ะเดือนเก้ามันเกิดดาบี้กัจจิวอนแล้วพิงกี้คนสวยเอสทุกคนเมนมาล่มกับพิงกี้แนะ่มูนีพิงกี้เหงาเลยมาไลา์สดกับทุกคนเมื่อดาบี้มาไปใส ไ,บบไปใส่ไปบีอืมไปรถไปรถไปรไปไปเดบบี้นี่ปะสบายดีกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณะคะ่ะเ <c oughs> มื่อนี้ทุกคนออกไปลิ้นใส่เน่หรือว่าเมื่อนี้แบบเดเฮดเบียกบอเพราะว่าโมเมนต์วันเสาร์อ,อาทิตย์เนาะ <c oughs> ซึ่งพิงกีบไปเล่าไปใส่เลยทักทายสบายดีเด้อทุกคนอยากเต้นเพลงนึงอะอยากกลับลองสานทุกคนแต่ว่าเบื้องคือทางจิเปือนนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะอยากกลับลองสานเด้ ภายที่ยู่ลงสารละมาเบิ้งไล์สดนี้เน่คอมเมนต์มาบอกเน่ว่าทางเป็นแล้วใดทางพอสิไปได้อยู่บะยานรถไปบบไราทางคือสิเปือ้อนแห่งเนาะพิงกี้ <P ink ie> สวยจังเลยครับขอบคุณค่ะ ก็ได้ไปเฮ็ดเวียดงานแล้วทุกคนอีกจากน้อยประมาณสี่โมงถ้าบ,บนึงเข้าถ้าแม่กระด้าได้เมยมาละ <c oughs> สวายดีน้องสาวสบายดีเด้อทุกคนอ <c oughs> ยกซักมันล่ะอยกซักกระตุ้นแล้ว ระตุ้นไม่หอมแล้วฮัลโ <c oughs> หลพิงกี้ฮ <laughs> oh, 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 ัลโหลไหวเหรโอ๋อดับบี้บี้โอ้โ้เจ็บเจ็บปาดเกือบเล็บหักเล็บเกือบหักกินข้าวกับอย่าง คือผู้งานแท้กินข้าวเหนียวเด้อสตีมาละถูกเขี้ยววะเลยกินแบบคือถูกเขี้ยวมานี่เบ่อเรือน่ารักจังขอบคุณค่ะ <c oughs> เล่นตีนเพลงนั้นน่ะเิเตีนอยู่แต่ว่าเอ้ยอยักเมือบ้านพุ่น้องอยากไปเตีนอยู่เพื่อน เห็งกำลังฮิตในตอนนี้ในติ๊กต็อกพายาเห็นพิงกี้เต็นลวไปเบื่อนติ๊กต็อกได้ทุกคนลงที่ติ๊กต็อกเนาะอ้ยบีย้ยัหนองยนันเองยนันเองยนังยนเอง,งโทรศัพท์ตกอีกได้ตกคือตอนนั้นตกแบบหลายเือแหงตงัตงยูรถตกตลอดผมเริ่มเหนียวแล้วจะได้เริ่มไปสะอีกแล้ว บี้ทำว่าซิลินละครน,นั้นน่ะบอด้ลินจืกเทื่าเนาะละครน,นั้นดิอร่อยไหม mm hmm. ทุกคนเคยเห็นบ่อร่อยไหมคะตอบไหมอร่อยไหมคะอร่อยอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะออร่ถ้าเบิ้งเด้อทุกคนเดี๋ยวพิงกี้จะลิ้นละครกับดับบี้เป็นคลิปสั้นที่บอกคลิปสั้นเนาะเดี๋ยวมาลงให้ทุกคนเบิ้ง อุ้ยสามโมงครึ่งแล้วตอนนี้แอนนี่โลงเหี้ยแล้วไปจะไปหับแอนนี่่ะเมย์เป่าเดี๋ยวแม์กับมาติมือผมล่นน่ารักครับขอบคุณครับอุ้ยทุกคนลืมไปว่าเสื้อขาด เดาหนูขาดเหมือนคนจนเลยเนาะเจ้าขาดมาเทีกันมาเขี้ยวไปขาวตายกันตัวเองไปถูกเขี้ยวมามาเทกแล้วเขี้ยวขาวเขี้ยวไปขาวทุกคนเขีวยวจะงมงาเนาะ <laughs> สาวเลยแค่แต่ละคนจะโซเลยเนอะต้องโซ่เ้อะอายเขาเาน่าจะย,งงออยิ้มกับยังบกวกายิ้ม้วตอนนี้ใครพี่ใครน้องให้เดาคะ่ะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องราไี่เป็นพี่โอ๊ โอเคค่ะพี่ดับบี้แฟชั่น <laughs> <laughs> เสื้อขาดที่ดีวーแตงซีกับซีไซเ่สเสื้อขาดมาไลายตลอดด้วยสะนะ <laughs> <laughs> ันนิษนอายุเท่าไหร่ถามไผ่ถามพิงกี้หรือว่าถามดับบี้ถ้าเป็นพิงกี้แมนสิบสี่ปีได้ทุกคนปีนี้ ซีซีปีแบบเป๊ะๆผ่านวันเกิดมาแล้วเดี๋ยวปีเก้าปีเก้าปีละที่จริงปีเลยบุหูเลยว่าปี่จากปีเก้า <laughs> ปีเนาะปีนี้ที่เก้าปีออเดือนเก้ากับซีแบบคุบเกปีเลยแบบเต็มๆน้องๆเสื้อขาวใส่แล้วค่ะอุ้ยอยากลองว่าภาษาไทยไว้ทุกคนถ้าพิงกี้แบบลองแบบ ไลท์สดว่าภาษาไทยทุกคนจะว้าจาังใดทุกคนคิดจังไดเองทุกคนว่ามันจะดีบอถ้าเป็งกี้ไล์สดแล้วว่าภาษาไทยกับทุกคนวันเกิดเค้กอยากกินเค้กแล้วพี่โฮมดันเกิดไวๆไบทะเอ๊ยอยากกินเค้กนะเห็นเขาเจ้ากินแล้วอยากกิน ไม่ไปเรียนหรอพิงกี้แมนปิดเทอมด้วยทุกคนบ่ได้ไปเรียนแต่ว่าดาบี้นี่เป็นอย่างกับบุ้คบิ๊งเรียนรัดนะบี้เป็นอย่างบิ๊กเ,เนี้ยเป็นอย่างบี้ได้เรียนเออเม่มามไปไขประตูให้แม่ไปเมย์พิงกี้มาแล้วทุกคนแต่พิงกี้ก็บดับเฮ็ดเวียงเงนินล้วเด้วทุกคนถุงใส่มาแท้มั้งเมยมาแท้บี้บอกเม่ได้พี่ แม่พิงกี้มาแล้วแพงดีเจ้าเป็นคนอะไรสดอยู่ตอนเอียสดอแอนเอาเอ,าอ,มอ,มอียนบอมอ่มาโมีแปดลาดมาละอุ๊ยซื้อของกินขอโฟนครั่ไหมซื้อน้ำปั้นมาให้ลูกแล้วไ,ไปฮันงลกกะด้วอืมไปาไทางแน่แกอยู่ จาเป็นคนผู้ไทยบบเป็นคนลาวด้วยทุกคนบบเป็นคนไทยเนาะเอาะสเเอาให้แอนนำะสวัสดีครับสวัสดีค่ะอุ้ยอันนี้ไว้ให้แอนพร้อม,มก,กินกกินบ๊วยดอกเสื้อไหมกินแยบเลย น้ำปั้นลดน้ำปั้นปั้นอย่างวะปั้นอะโวคาโดทุกคนพิกี้โคตรมากเลยอะโวคาโดตอนตอนนั้นนะพิกี้แบบกินอะโวคาโดั้ครข้างแรกนะบอกมากเลยแบบมันจึงไหนคิ้วคิว,ควพอแบบนดนๆแล้วลองมากินนะคือว่าแซ่บแท้แซบ่แซบว่ะเขาจะแบบปั้นแบบเนื้อละเอียดขนาดเลยพิกี้โคตรมากเลยนะแบบ แบบเนื้อแบบนุ่ม,มเๆเนียนๆน่นะทุกคน s <ans> <S หิวหิวมากินนากันได้ทุกคน s <ans> <S บี้ตายก็บบอกเอาไม้ทู่มาเนาะใส่มือเลยว่านี่ s <ans> <S บี้เอาตัวไหนกินชูชิทุกคนเอาตัวไหนเกาะ <_ s ans> บี้จับออไปไว้พุนไปอันนี้ให้แอนปะ เลือกไหมเลือกไหมเออซีเอาอได้เลือกเลือกอัเปอาไปใส่น้ำแอนพุ่นเอ็กบงโปลงเอาไปสบายดีพิงกี้สบายดีเอทุกคนฮะไอ้บอบี่เอาของบี่เอาไปฟุ่นอะใส่มือเลยวะนี่โอ้ไม่ก็อนนี่ชูชีกินชูชี้านอัน ตอนนั้นน่ะพอไปซื้อย่ใส่ป่ะซื้อ,อย่างยวนโซกทวีเนาะแซบแซบอยู่ขนาน่ะคนลองไปตำกันนะไผ่ที่ยู่ยังจันซกอกเรื่องอร่อยมากอืมอ็มอ่ะอืมท่านี้ก็แซบได้ สำหรับพิงกี้ซื้อ,อยู่อันอยู่บอนทานหลวงนะทุกคนต้าทานหลวงบ่ค่อยแซบป,ป่านนะี้รู้สึกว่าขิวๆเนาะแต่อันนี้นะ่ะแซบนุ่มมากยุติได้หัวขวาม เช่ปะอันนี้ป็นไข่ยอย่างว่าไข่บัะหรือไข่เสอมอไข่กุง้งไข่กุ้งเป็นแบบนี้ติไปหากระูแด้วนี่ไข่มันจะเป็นนึบๆ

ไม่อย่างนั้นมแม่ซื้ออย่างมาเน่นไม่ถดอดเอา้ามันนี่นี่ <c oughs> โอ๊ยอย่าหาไส้ด้วยจตายใส่มาเบิ้งดูวยบบวาซาบ,บิวาซาบิโบไส้ดอกอืมอันเ่าเรื่องนี้มาแล้วพิงกี้แบบอยากมาเล่าเรื่องนึงให้ทุกคนฟังเลยตอนกินซูชิครั้งแรก ซึ่งพิงกี้ไปกับพอดูพิงกี้จิ่วได้ี่รถง่ายละตอนก็เป็นตอนกลางคืนแบบพอพิงกี้ซื้อซูชิมาแล้วก็กินอยู่ในรถพอแบบเห็นอันซอสเสีเยีิวนี่แหละทุกคนนะมาบ้างจ้ะบิซิกิิสมบอกตาบี่กินฟาสบิบประเภทวะอองกินไหมกินแบบฉุนขนาดเลยหลายคนบมักเลย สมพ่อแน่นอนก,กินอันขนมอันโ <Mas ami. S 2> าสบีได้ตอนแรกพิงกี้คิดว่าอันอันสีเขียวๆนี่นะแมนแบบเป็นเป็นอย่างว่าเป็นเขาเอื้อจังไหนเป็นไส้หวานๆคิดว่าเอาไส้ซูชิพิงกี้กินข้างแรกนะแล้วก็เอาไส้ซูชิปุ๊บกินเข้าไปแบบไส้หลเติบไส้ซันนี่เลยทุกคนแล้วพิงกี้กินบ่ไหลก้อนนี้อีกกินคำนึงาปาดเผ็ดขนาดพ่าเผ็ด มันเผ็ดมันบได้เผ็ดคือมะเผ็ดนะมันเผ็ดแบบซึ่งไหนว่าขิวขิวขึ้นมาขึ้นดังสาลินแล้วพิงกี้แบบยอยากปวดขนาดตอนนั้นอยากขายทิ่มแต่มันขายโบได้อีกฝืนกินยังไงก็ต้องฝืนกินจนกินได้เลยนะทุกคนตอนนี้กับัวเอาเนอไม่อยากได้แล้วแบบนี้ <c oughs> <laughs> วาซาบิแสบขึ้นจมูกจริง <c oughs> จริงค่ะทุกคน เสื้อแขนขาดใช่แล้วเสื้อแขนขาดเสื้อดีๆไม่ใส่ชอบใส่เสื้อขาดเด้ออันนี้มันย่างผู้สาวผู้เบาขาล้อเหนผู้สาวแบบเยอยอ่านภาษาไทยเ้ยฟังดูผล่าบี้อ่านภาษาไทยเก่งนะอันนี้มันยังคอมเมนนี่นะมาอ่านดูมาอ่านอ,อุ้ยถ้าอ่านด้เอือจะให้เงินผัานนึง เรมาอ่านไปมาอ่านแปเนี่ยเนยตัวนี้นะเอาสิพันเออเดี๋ยวอวยเอาให้ดอกมายุ้มามาอ่านก่อนสั่นมาให้ได้อุ้ยอุ้ยบีอ่ะอันนี้อ่านดูคอมเมนต์ตัวนี้นะอ่านมาอย่างอ่านไปคิดต่วนแฮร์รี่ดบาท วอลดีดีวาซาบิอ่ะวอลาัมาิละอันนี้มไม่นัองอันนี้เสรษอบโสซบิแสบขึ้นจมูกเอ้ยแสบขึ้นสมองแต่พิงกี้สำหรับพิงกี้มันแสบขึ้นดังทุกคนมันขิวขิวขึ้นดังแล้ขึ้นหัวไปพร้อมกินโคกตามแก้เผ็ด วาซาบ,บิได้โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยมีค่ะมียังไปกินหมดแล้วสเตปซี่คร่น <laughs> วาซาบ,บิเสพขึ้นสมองมทุกคน่าพิงกี้กับดาบบี้หน้าคือกันบอสให้ทุกคนลองวาวมันเพิ่ง น่าคือกันบอกกินแล้วไหมพ่อน้องเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันพี่รู้มาแล้วด้วทุกคนพอพิงกี้เป็นยูทูบเบอร์มาดนแล้วเนาะคือยู่คือยู่ <c oughs> ตอนตอนแรกพิงกี้แบบกับบอได้แยกเฮ็ดคลิปแต่ว่าพอพิงกี้กับแบบให้พิงกี้มาเฮ็ดคลิปนะทุกคนเพื่อแบบว่าหารายได้ให้ตัวเองเนาะประมาณน,นี้พอพิงกี้ก็เลยให้เฮ็ดคลิปตามเพื่อนนะหักกินของแอนด์สโบรแอนเ์ด้วยสโบรแอนดทุกคนพิงกี้สะได้ไปเหตุเบีย่อนเด้อรฮอตสี่โมงแล้วเนาะเดี๋ยวไปนึ่งข้าวก่อน ซองพอซื้ออย่างซองพอพิงกี้ซื้อว่าเธอร์รี่ลาวทัวแบบเขียนภาษาภาษา,าลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้ว่าเธอร์รี่วะภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าพิมพ์ภาษา,าไทยอกองที่บอ,อกน้ทุกคนมันน่าจะออกอยู่เธอร์รี่ลาวทัวเชิญเช,ช,ชิหรือเธอวะเชือ่อม่เห็นว่าเธอนะเช่อ, <laughs> ชอเธอและฉัน คุณ<น>โอ้ยคุณลุงแวะมาให้กำลังใจครับลูกหลานลูกหลานดากดำวะซ่าดักแดงค่ะไม่ได้ดักดำไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ออกไปท่าเคีิปให้ทุกคนเพิ่งอีกเนาะไปซีไปตามา จะไปตามเด้อด้วยน้องพิงกี้ไม่อยากไปเที่ยวกอกอมอคืออะไรอะหรอกอมอคืออะไร,รอะทุกคนไม่รู้บ๊ายบายทุกคนขอไปนึ่งเข้ากอนเนะาะราวะคำแล้วโอ้ยเอื้อม <c oughs> บ๊ายบาย <c oughs> เดี๋ยวพรุ่งน้าจะมารายใไม่เด้อทุกคนบายบาย